สวัสดีค่ะ นาเดียภาสินีบูฮามัดค่ะ ชั้นปีที่ สอง สาขาศิลปะการแสดงค่ะ คณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ เดียก็ได้เป็นพิธีกรรับเชิญ รายการ CMRU inBox ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ จากเรื่องกำลังที่เกิดขึ้นนะคะ เป็น Talk of the Town นะคะ ก็คือการบรรจุคำหรือว่าสำนวนไทยใหม่ๆนะคะ ที่วัยรุ่นใช้ในปัจจุบันค่ะ ที่แพร่หลายกันมากเลยนะคะ ก็คือทางสื่อออนไลน์ค่ะ เช่น Facebook แล้วก็เว็บบอร์ดค่ะ ล่าสุดค่ะ ราชบัณฑิตยสถานนะคะ ก็ได้เตรียมบัญญัติคำไว้ในพจนานุกรมค่ะ เพื่อให้ทันยุคทันสมัย แล้วก็จะมีการเผยแพร่ภายในปลายปีนี้ค่ะ คาดว่านะคะคำศัพท์เหล่านี้ค่ะ จะมีมากกว่าถึง หนึ่งพัน คำเลยทีเดียวค่ะ เช่นคำว่า กากค่ะ หมายถึงดูถูกคนที่ทำแล้วไม่มีประโยชน์ค่ะ หรือคำว่าขออภัยมณีศรีสุวรรณก็มาจากคำว่าขออภัยนั่นเองค่ะ แต่เพิ่มเติมหรือใส่สร้อยเพื่อให้ดูทันสมัยค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราจะได้มาสอบถามนักวิชาการ นักสื่อสารมวลชน บุคลากร รวมถึงชาวราชภัฏเชียงใหม่ของเราค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตามได้มาเลยค่ะ
ก็คิดว่า เด็กถ้าเราไม่บรรจุเด็กก็ยังใช้กันอยู่ นะคะเด็กก็ยังใช้วัยรุ่นก็ยังใช้เพราะฉะนั้นเราก็เอามาใส่ในพจนานุกรมเป็นการจัดระเบียบ ของคำวัยรุ่นซะ แล้วเราก็คงจะต้องบอกว่า คำศัพท์แต่ละตัวนั้นเนี่ยใช้ในโอกาสใดอันไหนถ้าเป็นคิดว่าเป็นคำสุภาพเราก็บอกว่าคำสุภาพอันไหนคิดว่าเป็นคำไม่สุภาพ นะฮะเราก็ต้องวงเล็บไว้หน่อย นะฮะแล้วก็อาจจะบอกคิดว่าวงเล็บว่าเป็นภาษาพูด นะคะอย่าเอาไปใช้เป็นภาษาทางการ อย่าไปใช้ในความเรียงหรือบทความที่เป็นทางการหรือไปเขียนตำราทางวิชาการไอ้อย่างนั้นไม่เหมาะ นะคะแต่ว่าเอามาใส่แล้ว ให้ใช้พูดคุยกันในกลุ่มวัยรุ่นหรือกับคนทั่วไปก็ได้แต่อยากให้เป็น คิดว่าน่าจะเป็นภาษาพูดมากกว่า ถ้าบางคำสุภาพ เราก็ยกระดับได้นะว่าสุภาพ ใช้เป็นทางการคงจะต้องวงเล็บด้วย แต่ละคำเนี่ยวงเล็บว่าอันไหนเป็นคำสุภาพอันไหนใช้ทางการได้อันไหนเป็นภาษาปากนะนะ เขาจะเรียกว่าภาษาปากหรือภาษาหยาบ นะก็คงจะแนะนำไว้ใน ในพจนานุกรมนั้น
สำหรับการบรรจุศัพท์วัยรุ่นลงในพจนานุกรมนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางใหม่ที่ดี ตรงที่ว่าเด็กเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้นอีกทั้งเนี่ยยังเป็นการที่ทำให้เราเห็นถึงพัฒนาการทางภาษา หรือความใส่ใจของวัยรุ่นในการใช้ภาษา ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ถูกต้องตามหลักวัฒนธรรมในเรื่องของการใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ แต่ว่าเราได้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ ได้เห็นถึงความคิดของเด็กๆ ที่เขาพยายามที่จะพัฒนาการใช้ภาษาของเขาเนี่ยให้เป็นที่นิยมมากขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ใช่จะเป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป ในอนาคตมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ไปเรื่อยๆอีก สุดท้ายมาก็ยังจะต้องกลับมาเป็นคำเดิมๆอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะช่วยกันส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเขียนถูกต้องใช้ถูกต้อง ส่วนคำศัพท์ใหม่ๆที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยเราสนับสนุนให้เขาใช้เขาพูดได้ตามกาลเทศะดีกว่า อย่าไปใส่ใจว่ามันจะถูกต้องหรือมันไม่ถูกต้องหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปตาม เวลาเป็นไปตามกาลเวลา และที่สำคัญคือชอบตรงที่ว่าสิ่งเหล่านี้คือแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่ที่มีต่อภาษาไทย ดีกว่าเขาไปใช้ภาษาต่างประเทศ โดยที่ไม่เคยกลับมาใช้ภาษาไทยเลยไม่ว่าจะเป็นภาษาเก่าหรือภาษาใหม่ค่ะ
ผมก็รู้สึกชอบนะครับที่ในพจนานุกรมเนี่ยได้อัปเดต ครับคำศัพท์วัยรุ่นใหม่ๆนะครับ ลงไปในพจนานุกรมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกปัจจุบันเนี่ยก็ มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับศัพท์มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับ ศัพท์วัยรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับ มาเปิดดูเอ๊ะศัพท์นี่มันคืออะไร ก็เปิดในพจนานุกรมดูก็อ๋อรู้แล้วว่าศัพท์เนี่ยมันเป็นศัพท์อะไร ผมรู้สึกชอบครับที่เขา ใส่คำศัพท์วัยรุ่นลงไปในพจนานุกรมครับผม
ค่ะก็คิดว่านะคะที่ราชบัณฑิตยสถานเนี่ยจะบรรจุคำศัพท์ใหม่ๆลงในพจนานุกรม ก็บางคำเนี่ยหลายๆคำอะค่ะเป็นคำที่วัยรุ่นใช้กันแบบ เข้าใจกันในหมู่วัยรุ่นนะคะ หลายๆคำ แต่การที่จะบรรจุในพจนานุกรมเนี่ยก็คิดว่าก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย อย่างข้อดีก็แบบผู้ใหญ่จะได้เข้าใจว่าวัยรุ่นสื่อสารกันเข้าใจยังไงนะคะ ส่วนถ้าข้อเสียเนี่ยบางคำเนี่ยอาจจะ ไม่เหมาะสมไม่สุภาพที่จะเด็กๆเนี่ยค่ะที่จะใช้กันค่ะ ก็น่าจะเลือกคำที่เหมาะสมบรรจุลงในพจนานุกรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในความเห็นของผมนะครับ ก็ คำศัพท์พวกนี้ครับ ก็ ถ้าตามความจริงก็ไม่น่าจะมาบัญญัติไว้ครับ เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่ พวกเรานะครับ พวกเราวัยรุ่นเนี่ยครับคิดขึ้นมาเองครับ แล้วก็ นำมาพูด คือแบบว่าพูดเล่นๆกันอะไรประมาณนี้ครับ ก็ผมว่าถ้าจะนำมา บรรจุไว้ใน พจนานุกรมหรือว่าคำศัพท์พวกนี้ก็ไม่สมควรเอามาบรรจุไว้ครับ ในความเห็นของผมครับ
นี่แหละค่ะคือนานาทัศนะนะคะของการเพิ่มคำใหม่ของวัยรุ่นค่ะที่ในปัจจุบันค่ะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มคำลดคำเพื่อให้ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะแถมยังทำให้ดึงดูดความสนใจอีกด้วยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ภาษาไทยของเราไว้ค่ะเพื่อสืบต่อไปวันข้างหน้าค่ะ ในครั้งหน้า CMRU inBox จะมาเปิดประเด็นไหนนั้นก็ให้เพื่อนๆทุกคนติดตามชมได้ในทาง CMRU ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ